ห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมกับค่ากินค่ารถไปกับ ค่าตับดอมบี้และค่าห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ดูหนูคิดเลยนะ
อือหือจดมาละเอียดยิบ
ฉัน นั่งคิดบนรถและอันนี้คือเล่มสองเล่มละ แปดสิบเก้าต่อมาฉันก็ได้อันนี้
นี่คืออะไร
อันนี้เป็นที่ฉันแบบที่ใส่หนังสือ พอเขาออกมาโชว์ปุ๊บตาหนูก็เหลือบไปเห็น แล้วหนูก็เลยถามว่าพี่คะมีในกล่องไหมคะ หรือว่ามีแต่ตัวโชว์พี่เขาเลยโหน้องตาดีมาก พี่ชอบอันนี้แหละพี่เลยออกมาโชว์ อันนี้คือสามที่ฉันซื้อ
อืมวี
หลังจากนั้น
เอากลางใหม่แม่ยังไม่เห็นเลยว่ามันอะไรเป็นยังไง
อืม
อื ม
อืมอ๋อใส่หนังสือได้แบบว่า
อ๋อโซโซโซโอเค
แบบนี้
โอเค
อืม
โอเค
นี่ก็คือข้างหลังนี่ก็คือข้างหลังแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ
อ่ะอ่ะแล้วเล่มนี้ไปโชว์ด้วยเอาเล่มนี้เล่มนี้ไปโชว์ด้วย อ๋อ so good อ้าว
ก็เล่มนี้ก็เสียบโชว์นี้ก็ได
อ๋อ
้ นี้แล้วต่อมา
อ่ะ
ฉันก็ได้ไปซื้อลูกโลก ห้ามถ่ายหน้าคน
อ่ะมามา
แม่ แล้วต่อมาฉันก็ได้ไปซื้อลูกโลก
ลูกโลกของเธอ โลกทั้งใบเป็นของเธอคนเดียว
อันนี้คือ
กี่บาทละเนี่ย
หนูซื้อโลกมาได้เป็น มูลค่าสามร้อยเก้าสิบ
อ๋อ โลกเธอถูกเนาะ
โลกหนูค่อนข้างที่จะถูก เพราะโลกหนูมันเล็ก
โลกเล็ก
แต่อันนี้ไซส์กลางเลยนะ
เดินแป๊บเดียวก็รอบโลกแล้วสิเนี่ย อืม
อืมคือโลกของเรา
อื
แต่ว่ามันหมุนได้แค่นี้เหรอ
ม
มันก็หมุนได้แค่นี้ อ๋อ ตรงนี้นี่ปรับแบบ แล้วพี่จูลองพี่จูอะไรไม่รู้
มีอะไรอีก
แน่อันนี้คือ อันนี้คือชุดนี้คือ กำลังจะกลับแล้ว แต่ว่าเดินอีกสักหน่อยนะ หนูก็เสียเงิน ร้านนี้น่ารักมาก หนูชอบมากแบบ
มันคืออะไร
อุ้ยหนูยังไม่อยากแกะเลย
อ่ะว่ามาเร็วๆเข้า
เธอถ่ายดีๆนะ
ถ่ายอยู่เนี่ยมันกลับหัวกลับหาง
อันนี้ของแถมเขาให้มาคือหนูเพิ่งเห็น
อือฮึ ว้าว
มันน่ารักมาก
ว้าว
อันนี้คืออันเดียวนะ อืม
ว้าว
ด้านนี้คือเป็นแบบ อาหารของแบบประเทศไทยอ่ะ
อุ้ย อ๋อแจ่มโบ๊ะ
เนาะ อันนี้คือของแถมที่เขาว่าแถมให้หนูเพราะว่าเขาเห็นว่าหนูน่ารัก
เหรอ แจ่ม
และทีนี้โอ้ยหนูชอบมาก อันนี้อันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท
อือฮึ มันคืออะไร
มันเป็นโปสโปสการ์ดใช่ไหมที่
อือฮะ
แบบแบบเนี้ย
ว้าวเธอจะส่งไปให้ใครก่อน
ไม่คือแม่ดูรูปนี่เห็นไหม มันแบบเป็นแบบความเป็นไทยอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่มีแบบเห็นไหม
อ๋อน่ารักน่ารัก
อะไรแบบนี้ นี่แหละ
โอ้
แล้ว
ขอดูเยอะๆหน่อยได้ไหมอะเอาออกมาเยอะ
จริงๆมันมีแบบ เจแปนยุโรปอะไรแบบนี้ด้วย
ๆมีด้วยเหรอ
แต่ว่าหนูเอามาแค่แบงคอกเพราะว่าหนูชอบ
หนูชอบความเป็นไทย
ใช่ถ้าไปอีกหนูก็จะซื้อให้หมด
อืม
อืม
กล่องนี้เท่าไหร่นี่
กล่องนี้ร้อยเก้าสิบห้าบาท
อ๋อ แล้วตกลงไปงาน Open House จุฬาแล้วก็ไป
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดอีกแล้วก็ไปอะไรอีกนะ
ไป
บุ๊กแฟร์
งานหนังสือ
สัปดาห์หนังสือ
ใน
โอ้มันคือเอียงละนี่
มันเป็น
โอ้ยนี่มัน
ไม้แบบนี้แล้วก็ต้องเอามาต่อ
นี่มันฟาร์มของเธอนี่
ใช่ นี่คือเหตุผลที่ฉันเลือก
โอ้นี่ฟาร์มเธอ
ใช่เดี๋ยวหนูจะต่อ
มันคล้ายจิ๊กซอว์แต่มันคล้ายเลโก้ หรือมัน
มันเป็นอันที่แบบพวกแบบสถาปัตย์เขาทำ
อ๋อเหรอโอเค
เนี่ย
อ๋อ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  อ๋อ อืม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 
ลุงคนขายน่ารักมากเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าหนูแกะออกมาแล้วมันหักเอาไปคืนลุงได้แต่ว่าลุงจะอยู่อีกไม่นานรีบมาคืน จบ
จบการรีวิว
ว้าว
หมดไปเท่าไหร่คะ
มีเยอะมาก
หมดไปเท่าไหร่คะไม่บอก ทั้งหมดนี้ฟรีค่ะ ฟรี
ของฟรีไม่มีจริง
ฟรีสิป้าจ่าย
ของฟรีไม่มีจริง